มามามาพี่โมนามามามา
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับมา
อยู่ไหนวะแจ็คเข้าเมืองกันไหม
แชร์ให้ด้วยนะครับผม
ใช่อยู่ในเมืองพี่
โอเคเจอกันในเมือง
กดหนึ่งไม่ดีกดสอง
บอกพิมพ์บอกไอ้นี่ก่อน
เสียงดีกดหนึ่งไม่ดีกดสอง
สมควรนี่ก็ขยันวิ่งแจวูทำไมเวล38เองวะ
วิ่งรอบนึงจอดที
เออผมเห็นเขาจอดอยู่แต่แจวูเขาไม่ค่อยวิ่งอ่ะ
มันไม่จอดแจวูมันก็จอดตรงไอ้บงอ่ะ
ตอนแรก
ต้องรีบแบบต่อเนื่องนะ ปั๊บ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 
แจ็คอยู่นะ
อยู่ข้างบนนะครับ
แล้วขอ part สองหน่อย
สวัสดีชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับผมเสียงดีกดหนึ่งไม่ดีกดสองนะครับผมนะมา เสียงดีกดหนึ่งไม่ดีกดสองนะครับผมสวัสดีชาว YouTube ทุกคนด้วยกด
50 อันพอ ไม่โลภ เกลือก็เกลือ มันจะมาป่ะล็อกซี่ มันจะได้ดีขึ้นป่ะวะเนี่ย50เครื่องเนี่ย
ต้องมีแหละสักสองเครื่องอะ อย่างเฮี้ยไหนก็ เครื่อง
นึงอ่ะต้องมาแล้ว
ต้อง
ไม่มาเลยแสดงว่าโอ้โหดวงสุดๆเลย
ถ่ายรูปโพสต์กลุ่มก่อนถ่ายรูปโพสต์กลุ่มก่อน
ไอ้ part สองมาก่อน
part สองเหรอ โอ้แป๊บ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 กำลังจะตก อ๋อ
50 อันแม่ง เออเอาไม่เกิน100 อันพอแล้ววันนี้
ถ่ายรูปโพสลงกระแสก่อน
แจ็คกี้ถ่ายรูปโพสต์ลงกันเลย
เอ้ยเหี้ยเหี้ย เกือบตกไปสัตว์เออเอาไว้แค่นี้ก็พอ
เฮ้ยเฟี้ยวไอ้เหี้ยกลางอากาศ
part สองอยู่ ได้ยัง part สอง
ไหนส่งทางไหน
จิมนี่จะบอก
ก็นี่ไงมาดิ
132
เออ
540ไปถ่ายรูปนี้แหละ ถ่ายให้ติดผมด้วย
โอเคเดี๋ยวจัดให้ครับผม
รีเครื่องใจแห้วหรือจะแห้ว
อะไรอีกเนี่ยลาลาลาโอเคครับผมจัดให้ฮะสกายเอ้ยคนแรกเลยเดี๋ยวจัดให้กับโรบอทป๊อปคอร์นนะผม
มาช้าไอ้เหี้ยถ้าแม่งให้มาตั้งแต่
เอาพี่โมนาปีนขึ้นมาเลย
ตอนนี้นะถ้าเริ่มบ่ายโมงนี่ได้
ไม่ปีนหรอก
39เลยเนี่ย
เอาอยู่ข้างล่าง ไปเลย
เอาเลยป่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สวัสดีด้วยครับผมกับไก่ชนทีวีฮะ
จัดไป
สวัสดีนนท์ด้วยขอบคุณทุกคนที่เช็คเสียงให้ด้วยนะครับผม
โห
มันต้องไปอยู่หัวมังกรดิ
โหยบูท28
โอ้บูทมาแม็กไม่มา แม็กมานี่พอเลย
โอ้โหเฮีย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วไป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 อย่าหยุดอย่าหยุด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไปอีก
แม็กมันต้องมาแล้วดิจริงๆอะ
ไปอีกอย่าช้าอย่าช้าต้องกดเร็วๆต้องกดเร็วๆรีทิ้งไปเลย20
ไม่มาเลยอ่ะ
อันน่ะ ไป ไปเออแล้วก็ดูไปรีบรีไปอย่าดูนั้น20 อันน่ะคือปล่อยแห้วอ่ะ มันจะมา20 อันหลัง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย850ไอ้เหี้ยเรียกว่า850
แปดร้อยห้าสิบ
เฮ้ยเริ่มมาเริ่มมาไปไปไปอย่าช้าอย่าช้า เออแล้วก็ดูไปกดกดอีกกดทิ้งไปเลยเนี่ย 20 อันเนี่ย
ไอ้เกินลืมอีก
เอ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วมันจะเป็น750แล้วเนี่ยไป
โอ้โห
ช้าช้าอย่าช้าดิ เออ ยอดไปเรื่อยๆ30 อันไปเอา30 อันรีทิ้งไป ปึ๊บเฮ้ย
โอ้ยเฮียบูท30
750นะ
โอ้โหไปอีก เกือบแล้วเกือบแล้วเฮ้ยถ้าเป็นเลข7นะมึง ไป เอ้ย เฮ้ย
โอ้โหบูท 30แม็ก 500
โอ้โหแม่
โอ้ย
ไปอีกแม่งเอ้ยอีกนิดเดียว
เย้
แม็ก650ก็ยังดีนะเมื่อกี้
เสียดายว่ะ
ไป ไป
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เฮ้ยกู้ว่าแล้ว
ได
เฮ้ยเฮ้ย
เอาว่ะ
กูว่าแล้วไอ้สัสกูว่าแล้ว
พอ มาแล้ว มาแล้ว
กูว่าแล้ว
สวย
ต้องมา
20 อัน
บอกแล้วดีที20 อันไป
ต้องต่อเอ้ยเฮียเอ้ยตกเฮียกดผิด เฮียเอ้ยขึ้นใหม่เฮีย พี่เฮงอล็อกซี่เนี่ย
บอกแล้วต้องมารีบนนี้ แค่นั้นแหละจบจบแค่นั้นแหละ
สวยสวยอันนี้สวย
ต้องต่อใช่ปะ
จากรีก็
ออกถ้าต่อเครื่องใหม่
ถ้าซื้อมาต่อก็ต้องถ้าต่อเครื่องใหม่ก็ต้องซื้อมาอีกสัก 10 กล่อง
ต่อ ต้องสุดต้องสุด
มารีทิ้งไป เอานะเอาเครื่องมายืมก่อน
คุ้มแล้วเครื่องเนี้ยได้มาคุ้มแล้วน่ะ
เอ้าทำไม stream ไม่ขึ้นอ่ะ
มาล็อกซี่
แหลก
ตีไหมสตีไหม เนี่ยมันกำลังมามันกำลังมาว่ะ
Steam หาย Steam หาย
มันจะได้บูท26เลยตอนแรก
ค้าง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 
ครับครับครับกำลังขึ้นใหม่ครับ
เฟี้ยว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 
วันนี้จะรวมเพลง TikTok ไว้ให้ในนี้นะครับมา ย่อย่อ
ขึ้นมายังนิ้วขึ้นมายัง
อ๋อ ออฟอะไรเมื่อกี้
ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้วครับ
24 24 750เดี๋ยวอะไรวะท็อปเท่าไหร่วะล็อกซี่
10 10 24 750
ท็อป 12
10 10 10
ได้อยู่
อ๋อ 10เองเหรอ
10
นึกว่า10กว่า
ได้อยู่
น่าเป็น12ว่ะ
แค่นี้ก็เอาแล้ว
ใช่
เอาต่อดีป่ะเนี่ย
พี่
เออผมนึกว่า 12
ก็ยี่ รีไป20รีไปเท่าไหร่20เอง20กล่อง
เอาต่อไปซื้อเครื่องมาแล้วก็ซื้อมาอีก10 อันอะ
หมดเท่ากับว่าหมดไปกี่รวมเครื่อง
เฮ้ยเฮียนี่ก็กำไรแล้วเนี่ย
หมดไปแค่20กล่องอะ
จะเอากำไรปะล่ะจะเอากำไรก็ขายไปเลย
โอ้ต้องสุดว่ะเฮีย
แต่เรื่องต้องซื้อก็ต้องเอาอีกเครื่องอ่ะเอาให้มันหมดอ่ะ
เอาดิจัดแล้วเนี่ยดูดิ
ไปต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องรัว
แล้วได้ใส่เครื่องหนึ่งขายเครื่องหนึ่ง
ไปไปไปยาวไป กำลังมาแล้วเมื่อกี้มันกำลังมาแต่เดี๋ยวมันก็มาอีก
อุ้ยขึ้นมาอุ้ยขึ้นมาสี่เลยเหรอ อุ้ยเฮีย
ๆโอ้ยเอ้ย
มันแรงเกิน
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเลยเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาเหมือนรอบแรกเลย
โอ้โหเฮีย
เหี้ยเอ้ย
มันไม่พอเครื่องไม่พอโห ต้องซื้อมาอีก10อ่ะเมื่อกี้
เอาอีกสักเครื่องเว้ยโอ้โหเว้ยสัตว์
มันน้อยไปอ่ะมันน้อยไปอ่ะ ผ่านละผ่านละนี่ผ่านละไปบอกไป
โอ้ยท็อก26
750อ่ะและ20บวกเอาเฟี้ยวเลยอ่ะ
อย่าไปดูอย่าไปดูรีทิ้งไปเลยเนี่ยมันจะไปติดอัน5-6อันมา
พออันเนี้ย
อุ้ย เหี้ย
เนี่ยเก็บไปขายก่อนก็ได้มั้ง
กากพี่
ไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีคนซื้อหรอก
โห
750มานี่มึงลั่นเลย28
เครื่องไว้ใส่แข่งพอดีนะ
โอ้ยเออ
ผมเคยได้อยู่เครื่องหนึ่งเจ็ดขายไปนานแล้ว8,000อ่ะนานแล้วอ่ะตอนแรกๆเลยอ่ะ10เครื่องสุดท้ายว่า
ไป ไป
มา
ไปไปนี่แหละภายใน10เครื่องนี้มันจะติดสักเครื่องหนึ่ง
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณที่กดเข้าลงกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
นี่ โอ้ย
กด
มันเริ่มน้อยแล้ว
นะครับผมจะมาเรื่อยๆฮะ
โอ้ยกระตุก
ไปสักอันไปสักอันนะ
โหน้อยเกิน
เริ่มเหลือน้อยแล้ว
อีกสักอัน
โหยบูท30เฮีย บุญมีแต่กำบัง
30มาอีก
วันนี้ก็พอละ ดูแล้วมันไม่ได้บอกให้ซื้อเพิ่มมาอีก10อันไม่ซื้อ ต้องซื้อกล่องมาอีก10อันเมื่อกี้กล่องมันน้อยไป
โหยเฮีย
มันดีออกไม่ทันนะ โอ้จบแล้วอ่ะ
พอดีกว่า
ไปพอแล้วไปดี มันไม่ได้แล้วเชื่อดิ บอกให้ซื้อ10อันตอนแรกไม่ซื้อมา
เดี๋ยวคืนนี้ต่อเดี๋ยวคืนนี้ต่อไม่ต้องห่วง